โป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนสีเหลืองนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายวันนี้พามาชม ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ อันนี้คือโป๊ยเซียนนะคะ ก็เป็นดอกสีเหลืองนะคะ โป๊ยเซียนนะจ๊ะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็ ต้นเล็กๆนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ โป๊ยเซียนนี่ก็จะชอบอยู่ที่มีแสงแดดนะคะ เป็นต้นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะคะ ก็ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่าย ก็จะมีหลายดอกหลายสีนะคะ มีสีชมพู สีแดง แล้วก็มีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ถัดมาก็จะเป็น ว่านสี่ทิศนะคะ นี่สี่ทิศนะคะ ว่านเขาก็จะมีหัวแบบนี้นะคะ อันนี้คือเริ่มจะออกดอกนะคะ ก็จะเป็นเป็นลำขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆดอกหอมนะคะ อันนี้คือยังไม่บานนะคะ นี่ค่ะ หัวเหมือนหอมใหญ่นะคะ ก็จะเป็นลำขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีหัวของเขานะคะ สามารถไปขยายพันธุ์ได้นะคะ เป็นหัวหัวแบบนี้นะคะ อันนี้แนะนำให้ปลูกวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ก็จะนำโชคลาภมาให้คนที่เกิดวันพุธนะคะ ก็จะมีหลายดอกหลายสีเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ